สวัสดีจ้าพี่น้อง มากราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ มาเมืองย่าเราเฮ็ด ของป่าพี่น้องได้ของป่ามามื้อนี้ ของป่าของป่า อันนี้จะเป็น อีหลอก อีหลอกนี่
ก็เหยียบเป็นตอนนั้นน่ะไม่แน่น่ะ
ที่มันเป็นเส้น นี่
นั่น
คือมันเด่น นี่มันสิเป็นเส้นประมาณนี้แหละพี่น้อง คืองูเถอะยาย มันแม่นบ่ล่ะกินได้บ่เรา ฮะ อีหลอกอันนี้เป็นไข่มดแดง เดี๋ยวน้องบีไข่กัน อันนี้จะเป็นไข่มดแดง แม่ก็ยังไตงับงับอยู่พี่น้อง
โอ้มาตะไก่ได้พี่น้องเอ้ย
ไข่มดแดง
พุ่น
มาแต่ไส
ทั้งผาน้ำย่อยพุ่น
เออแต่เพิ่นบ่แพงดอกมันบ่ แพงบ่
อยู่ทางเฮามันบ่มีเด้ อยู่ทางเสบ่มี
คุณน่ะ สามห่อ แม่คือยืมมาถึง
แข้งไข่มดแดงกับมี
ฮะ
แกงใส่กัน
โอแกงใส่กันบ่ได้กินดอก มันเหี่ยลงข้างล่าง นี่อันนี้สูตรเด็ด พี่น้องว่าหยัง ดอกกระเจียว
บ่มีแต่หน่อไม้ดอกกระเจียว
หน่อไม้มีโพดหน่อไม้อยู่หน้าเต็มอยู่
ดอกกระเจียวขาวดอกกระเจียวแดง
ดอกกระเจียว ได้ของป่ามามื้อนี้พี่น้อง
ทางเฮาบ่ทันมีดอก มัน
มีจังไดเนาะมันบ่มีป่า
ยายเราปอก โบแม่นถึงอิหยังก็ ผู้ติ
อืม
อันนี้เพิ่นเอามาแต่ภูทางผาน้ำย้อยพี่น้อง
ทางเฮามันบ่มีดอกจังไดแต่นี่ทางเฮานั่นล่ะนี่
เพิ่นมาขาย หม้องสถานที่ท่องเที่ยวผาน้ำย้อยห้วยพุงใหญ่แหม
มีทั้งพุ่นทั้งผาน้ำย่อยพุ่น
เฮามันบ่มีป่ามันสิมีซะบ่
มาปอก
ทางเฮามันบ่มีป่า มันเป็นธง
มันเป็นทางดงอันนี้เพิ่นทางดงเฮาทางทง เฮาใกล้เมือง ทางพุ่นพระเจ้าทางภูทางผา
เป็นตาหนาวเนาะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงลม
หนาวบ่หนาวเฮาก็จังซั่นล่ะ
หน้าร้อนเป็นหน้าหนาว <laughs> ใส่ฮอดถุงขาได้แม่
ยามเพิ่นหนาวเฮาบ่ใส่เด้
<laughs> มันยอดดอกกระเจียวพี่น้อง แล้วก็เด็ดเด็ดออกอีกจักหน่อยงามงาม ดอกกระเจียวกระเจียวนี่ก็เป็นคือกัน ดอกกระเจียว งามบ่ มองไข่มดแดงแหน่เฮ็ดสวยๆอยู่ อันนี้ แต่เราต้องล้างอีกก่อนไข่มดแดงเพราะว่าเขาเจ้าใส่แป้งพี่น้อง เอาแป้งใส่ ก้อยก็แซ่บ แกงใส่กันก็แซ่บ แกงใส่ ไอ้หยังก็ ใส่ดอกกระเจียวก็แซ่บ อีหลอกอีหลอก เอามาแกงปลาใส่กันเลยพี่น้อง เมนูอาหารป่าเนาะ เดี๋ยวของป่ามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ
ต้มให้มันสุกก่อน
ส่วนเราสิได้เฮ็ดพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำสำหรับเมนู เดี๋ยวเราก็แฮ่งรอเบิ่งเดี๋ยวน้องบีจะ อัพลงให้เบิ่งอีกทีหนึ่งดอก เพราะว่าส่วนเราสิตัดสินใจเฮ็ดได้ <laughs> ให้เฮ็ดเองแหมน้องบีเฮ็ดบ่เป็นเด้อแกงพวกแบบ แกงอีหลอกแกงบอนแกงหยังสิเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องย้านมัน คันมันหยังอะนะให้ยายเลาเฮ็ด เพราะว่าน้องบีเฮ็ดบ่เป็นก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดเอาเองเลย กาบ่ถือความจักสุกจั่งใดเนาะ ไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำสำหรับมื้อนี้ก็รอติดตามคลิปต่อไปเนาะกราบสวัสดีจ้า